รวมกัน รวมกันค่ะที่
สา
ที่สุด
ธุสาธุสาธุ
สา ธุ อุ้ยยาคือร่ำงามค่ะแต่
ลงไหนบ่ล่ะ
โอ้
ลงไหนบ่ล่ะ
อืม
ลงไหนบ่ล่ะ บ่ยังบ่ยังไปไป
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
พอนะ
ไป
เอาไป
ถูกขอเก้างวดนะครับอยู่ซี่ครับผม เอาไม่อันยังนี่ ยกมือครั้งเดียวก็สิหาหันแล้วนะครับเนาะ
หาติปู
อืม
หาแต่
อืม ครับ FC ครับ
หวานหวานดู
อืม
หวานหวานดู คือหวานแท้ดากนี่ คือหวานแท้หวานหวานดู
อืม
ปิ้นดากปิ้นก้นให้ดีแท้วันนี้ เพิ่นเบิ่งอยู่บักหลายเด้นั่นน่ะ
มีหมอกสีอนันตเศษระงับทุก
อ๋อ
เหตุแห่งชายอธรรม น้อมนำพลังจิตตา นับเป็นบุญญาทรงพลาคุ้มแผ่
อ๋อ
และศรัทธาศาสนา รัตนาดวงแก้วโย ยิง ปล่อยวาง ทุกสิ่ง ในความจริง
จะนอนหลับ
หนทางสู่
นั่นแม่อยากได้ผู้ใส่สลงแม่
อืม
อยากได้ผู้ใส่สลง
อ๋อ
แล้วค่อยย้อนไป
อืม
สวยแล้วจะอ้างให้สวยแค่ไหนอีก
เจ้าแห่งนาคามุ่งรักษาบำเพ็ญฌานสละบริวารทรัพย์สถานอันอุดม
แสดงว่าบ่ได้กินข้าว มันเมื่อย ย้อนบ่ได้กินข้าว
ตั้งจิตขึ้นประนมต่อโคดมองค์สัม
พี่ส่งไม่ดี
มา งดงามจาริยา
ส่งไม่ดี
ตั้งศรัทธาไม่เสื่อมคลาย
อืม เอาครับสู้จนแบต ก้อนสุดท้าย
<laughs>
<laughs> เออ สู้ก้อนสุดท้าย power bank กับเบิ้ลจนก้อนสุดท้ายไปแล้วเออ
มาลานิยกใส่เก่า
เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
มาบังเหลื่อม
อืม
คานิวจักเต็มเปี่ยมแต่งหอมทรงถวาย ความดีเปรียบดังสายดุจความหมายองค์
ยังเบิ่งบ่ออกอยู่ครับอยู่ที่ครับ
ดามัน องค์ดำแสงศรัทธาทั่วถิ่นแดนทุกเขตแคว้นดังพารา
อยู่ไหน
ฮะ เอาครับ FC ครับผม ครับสังเกตเบิ่งมือนะครับเด้อสิเป็นตัวใดกับ FC สังเกตเบิ่งมือครับผม
เพื่อนไปเมนตาลา
เมื่อกี้นี่บ่ชัดเจนนะครับเนาะเพิ่นเอาอีกครั้งหนึ่งครับพี่ครับผม สิเป็นตัวใด สามมาแล้วครับผม ครับ
ไม่
330
ต้องสูตร
ครับ
เขาไม่ยอมไปตรงนั้น
8 ตั้งแต่เอาไปร่วมกันกับว่า80นั่น <laughs> จักแมน3 เอาจัดเด้อครับอยู่สี่บาทครับผม
ขึ้นแล้วจ้ะ ว่าจะสั่งตีหนึ่งวะ ไม่ไหวแล้วข่อยบ่อยู่นำเด้อข่อยสินอน
ครับเบิ่งงำกันให้ชัดๆครับพี่ครับผม
ไม่ได้พอ
สังเกตเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้แล้วครับไปเท่าละหน่อยนะครับเด้อที่ครับ พิจารณาดูครับทางทีมงานก็ตีไม่ออกเหมือนกันครับ
ยาสูบ บ่ได้ดอก พ่อข่อยบ่ไปเฮ็ดจังได๋
6
ที่พ่อต้องไปสาธุสาธุ
โอ้ครับผม
อย่ามาอีดออกก็แสตี
วาติอิกมาติอิกะลติอิสมาเอโจกเลติ
คนซื้อหลายตัวหลายหมดเงินหลาย มีแค่สองใช่ไหม มีแค่สองใช่ไหม มันมืดที่มองไม่เห็น ไม่ได้พ้อกันโดนปานนั้นบ่
บ่หูได้ยาเด้อบาดนี้ฟังบ่ออกแอดมินบ่
ได้ยินแต่แอดมินดิ
แต่แอดมินมาอยู่มาอยู่
ดูเสียมาที
บ่หันภาษาบ้านเฮากันคือไหเนี่ยเนี่ย เจ้าเราบอกถ้าข่อยสร้างข่อยสร้างเราเบิ่งดูหน่ะเอาเงินมา
เอา
สิเอาอีกดอกหนึงก็เบิดเงินหลายแล้วนั่นว่า
บ่แม่น
โอ้ยหนอ
เอาให้แล้ว
เอาให้แล้วเอาไม่สนะ เอายาสูบ
โอ้
เอามันใหม่มันเหมือนมันสิเห็นดื้อ
บ่จริงอาเจียวอ่ะ
เออบ่เชื่อ บ่เชื่อโอเควะ แต่สิอักเอาเลยเอาไม่ผู้ใดซื้อน้ำพก เออเออเออ เออเออเออ เออ บ่ต้องเว้าดังเขาเฮ็ดเขาได้ยินแล้วใช่อีปอบสิใส่ไข่
สมาธิอาเจวะสมาเทโวเลอิเจมาอิเจมาเล
อีเชี่ยเสนั้นสุดกลาง
โอ้จิโรจะบอกชิ
พี่เมย์หลับแล้วใช่ไหมหรือว่าแกปิด
ตบลีอิตมาลี สมา
อ๋อสาธุ
อืม
ปฏิกลบาจา ปฏิกมาอิซาติกริจิมาโตไอซามาอิวะ
เออชีนากัน
คิดว่าที่แรกก็ว่ามัน305นะครับพี่ครับผม
พอดีเอตมาติอิกลติ
เงิน 890บุ
สมาไอดิตมาติ หัวติอิกมาติโก อาเซียเอาปฏิ ใช่ไหม
เอาแน่นๆเด้อบ่แม่นเขาตีเขามือหักเด้
ตี มาตีอากานิทุนจา
เออบ่เชื่อกันเสื้อกันเสื้อมันเสื้อ
โอ้เขียนให้แล้วโอ้ เอ้ย
เออ
นะคะ ใครที่ยังไม่นอนนะคะ
มาตัวข่อยมาตัวข่อยตีเขามือหักเลยเอ่ะ เออ
哎呦，哎小哎呀，呦呦呦呦，哎这么鸡，
เออบ่เชื่อจังได๋เสื้อเสื้อ
我这就没气我，
เออข่อยหยอกเล่นซื่อๆเอา
เอาแม่นๆเด้อ มาไกลเลย
我确定这个什么这个我确定来这个干干这个
809 809ครับพี่ครับผม809
ที่
โอเค
809ครับพี่ครับผม
ล่าง โอเชียนในการเกียรติแกนเสียกันมัน
ไม่ได้มีที่อ่ะ
อีกจะได้กันเสียกัน
แต่ก็ได้ไปที่ไหนที่ดี
จะมากตีกัน
เออ บ่เชียร์ยังไงเชียร์กันเชียร์
โอเชียมาตี
เอาทั้งล่างทั้งบนเนาะเขาโลภมาก
หัวที่
เอาอีหลี
โอเชียมาตีอีกกันเนี่ยจิ
อีกกันอะไรเสร็จกัน ไม่คิดดูแต่มันไหลคืออิ่มรถไปนี่บ่ได้เลย
หัวที่อีกมาตีอีกกันเลยสิตัวนี้ก็จะคือว่า
เขาหมุนอยู่บ่
ปกติอีจะก็เชื่อแต่ว่าไอ้ที่ก็จะมาตีอีกละตีอีก ตัวเชียมาตัวอีกมาตี
15
อีกมาตีเฮกละตีอีกมาตีอีกจะไม่
15 809 15
เลขล่างเด้อ
หัวตีอีกมาตีอีกเสีย
เฮ้ยเปิดใจกันเลยเปิด
หัวตาอีกมา หัวตีอีมาตีอี
809 15แคปหน้าจอเลยครับพี่ครับผม
หัวตีอีมาตีอีกเลยที่สมาตี
809 15ครับพี่ครับผม
อย่าเขียนลายเบิดลาย พอแล้วสาธุ
8ครับผม
สาธุ
ไปไหนเราบ้าน
ตั้ง
เห็นไหม
เห็นเดี๋ยวโอ้ บ่ได้
มูนี่นะมูมันไทยก้อนนี่ก็
เพราะหลัก
เสร็จละถ่ายไปก่อน
อันไหน
ถ่ายไปก่อนเมื่อกี้นี่ได้ถ่ายปะ
เอาแล้วลมบ่มันลม
เราบิดมาเลยลม ถ่ายไปปะ ให้ถ่ายไปเนี่ย
ชัดเจนขนาดนี้แล้วทั้งเลขทูปทั้งเลขกระดาษ
คือ
เดียวกัน
คือเดียวกันกับที่วัด
เดียวกันที่วัด ครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
อาจจะได้เจอแอดมินเจี๊ยบอีก
ครับผม สมกับเฮารอคอยอยู่นะครับเนาะ809
เดี๋ยวสักครู่
15 FC ครับผม
เสียงหน่อยใช่หรอ แม่เจ้าเห็นตัวไหนเมื่อกี้นี่ มาขอเสียงนะเจ้าเห็นเป็นตัวไหนด้วยกันได้ด้วยกันไหมเหมือนกันไหมเมื่อกี้นี่แหละ
เดียวกัน
เลขทูปตัวเดียวกัน
ไหนแม่
186
เอ้ย8
โอ้เลขทูป189พี่น้องชัดเจนเพิ่นมานำกัน
ครับผม